บับ นั่นเห็นบ่
ถืออยู่เจ้าละบ่าวนัด
ส่วนน้ำใหม่หน่อยยังวะ น้ำค้อนใหม่น้ำก้อนหิน สามโตพี่น้อง
สามโตอยู่จ้ะ
พี่ที คือบักซอกกอย สวิงมันทางเนี่ยพี่น้องตัวน้อยๆขึ้นลอยโอ้ไปเบิดครับ สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมบ่าวนัดครับบ่ว่าจะเป็น FC เก่า FC ใหม่ผู้เขามาชมทั่วโลกนะครับ วันนี้มาพบพ้อกันกับบ่าวนัดกับสาวกอยคือเก่าครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาหาสอนกุ้งพี่น้องลงโดมครับ
หาซ่อนกุ้งจ้ามื้อนี้
ลงโดมแถวบ้านสาวกอยแล้วพี่น้องบ้านแกงเงาะนี่ครับบ้านแกงเงาะแกงสมบูรณ์ ปุ่นเบิ่งพี่น้องว่าสิมีบ่ครับ
มีบ่าวนัด
หาสอนเบิ่งน้ำหากหญ้าน้ำตอไม้ที่อยู่ในน้ำพี่น้องเพิ่นหาสนอยู่
ตัวใหญ่จ้ะ
ใช่ละสาวกอย นี่พี่น้อง กุ้งกามเนาะกุ้งดำบ่เพิ่นเอิ้น ตัวใหญ่อยู่เนาะ
แต่อยู่นำไม้น้อยๆเนาะ
นี่พี่น้องเฮาสอนมาครับ กำลังได้3-4โตครับ ได้5-6โตอยู่พี่น้องก็กระปูน้ำ กุ้งดำครับ บาทละ3-4โตเนาะซอกกอย
จ้ะ แต่ส่วนอยู่นำมัน ไม้น้อยๆเนาะ
ของเพิ่นอยู่ก็น้ำไม้น้ำหยังนี่ครับน้ำไม้น้ำหญ้าน้ำใบไม้ มากันกับลูกกับปลาครับพุ่น เพิ่นได้แมงดาอีกแล้วพี่น้อง ทั้งพุ่นมานแมงดามีหอนแมงดาเนาะน้ำโดม โดมแถวบ้านเซากอยนะพี่น้อง สอนน้ำโดมครับน้ำเพิ่นแห้งพี่น้องน้ำลดลง แมงดาสองโตพุ่นพี่น้อง โอ้เพิ่นมานแมงดาเนาะ เบิ่งของบ่าวนัดทีละพี่น้อง มานกับปูครับ กุ้งก็มีตัวใหญ่อยู่พี่น้อง ปุ่นเบิ่งครับมื้อนี้ มีบ่สกอย สนอยู่น้ำใบใหม่ครับน้ำใบใหม่น้ำหากหญ้า น้ำเลาะฟังนี่ครับ อู้ปูตัวใหญ่เนาะ
ปูจ้ะ ปูหินจ้ะ
ปูดำ
มันก็คือปูที่เราไปขุดเนาะ
ปูโดมเนาะ อู้ตัวใหญ่ตัวละเนาะ บาทละโตพี่น้องแต่ครับตัวใหญ่ครับ
อยู่นำไห้มเนาะ
โอ อยู่น้ำไต่ใหม่เนาะ นี่แหละพี่น้องอยู่น้ำไต่ค้อนใหม่ยังไปนี่ครับ อยู่น้ำหากหญ้าหากไข่เนาะเพิ่นเอิ้นหากไข่ครับพี่น้องน้ำฟัง น้ำเพิ่นลดพี่น้อง น้ำลดลงกับมาหาสอนเบิ่งครับ ผู้ใหม่ใหญ่แถวเท่ากอยงัดขึ้นอยู่บ่
ใหญ่แฮง
เดี๋ยวบ่าวนัดไปงัดใหม่ให้ซอกกอยสอนเบิ่งพี่น้องว่าสิมีบ่ครับ นี่พี่น้อง งัดใหม่เบิ่งวังหันนี่ครับ3 โตครับพี่น้อง3 โต4 โตอยู่ครับ กุ้งดำเนาะ
จ้ะ
กุ้งโดมครับเป็นแนวนี้พี่น้อง โตเพิ่นจะออกดำๆเนาะ น้ำตอใหม่นี่สิบ่ร้ายบันไดพี่น้องบ่คือน้ำหากหญ้าเนาะ
แต่ว่าสิตัวใหญ่เนาะ
แต่ว่าสิเป็นตัวใหญ่อยู่พี่น้อง นี่ครับ ถึงยังบ่สกอย
นี่จ้ะ ตัวน้อย
2 โต3 โต
ตัวน้อยเพิ่นเนาะจ้ะ
สวิงมันหูใหญ่โพดเนาะ กุ้งมันหลอดออกพี่น้อง ที่ถือแน่ก็ ตัวใหญ่มันเนาะ
นี่จ้ะ
วู้พี่น้องเบิ่งติล่ะ สองคนเพิ่นได้ครับ มานหอนแมงดากุ้งกับมานกับปูกับมานพี่น้อง
มามา
นี่มาเอาหินตัวนี้
บาทละโตเก็บบาทละโตนี่นะครับ บาทละโตกับตัวใหญ่พะโลเนาะ
เป็นจั่งใดเนาะมันคือต่างกันจ้ะเนาะ
คือจังบ่มานำกันนี่เนาะ
หยิบกุ้งยักษ์
มาคนละทางกันบ่จ้า
โอ้หมานหอนแมงดาเว้ย กุ้งก็ได้
ก็ได้เท่าละสองตัวสามตัว
ไม้เล็กนี่เปิดยัง ไม้เล็ก
บับ นานเห็นบ่
ถืออยู่เจ้าละบ่าวนัด
ส่วนน้ำใหม่หน่อยยังวะ น้ำค้อนใหม่น้ำก้อนหิน สามโตพี่น้อง
สามตัวอยู่จ้ะ
ที โอ้ยเบิ่ง คือจังบ่ได้มานำกันนี่
หาวันหนึ่ง
ต้องเร็วต้องไวพี่น้อง
บ่ทันปานใดเนาะ
นี่ตัวก้อนนี้
ใช่ละ ตัวกอยว่าตัวบักใหญ่พี่น้อง โอ้ตัวใหญ่ตัวละเนาะ
ค้อนหน่อยๆนึงเนาะว่าแม่นสิบ่มีพอตก
ทำไมน้ำอะไร
ถือยังบ่
ว่ามันสิบ่เข้าเนาะ จริงบ่ถนัดปานใด
ถืออยู่ตัวละเนาะ
โอ้ปูดูเดี๋ยวปูสี่ตัวเนี่ย
โอ้
อยู่น้ำขอนเนาะ ในพวกกัน
อยู่น้ำค้อนใหม่น้ำก้อนหินเนาะ น้ำหากหญ้าหากไข่บ่ค่อยอยู่บันไดพี่น้อง เพิ่งยังทันถึงยามเพิ่นเข้าบ่เนาะ มันต้องหนาแรงกว่านี้บ่ ปีกายบ่าวนัดมาสอนได้บักหลายได้พี่น้อง สอนตัวละบาทนี่ ได้เป็นกำพุ่นเนาะ มารอบนี้จังได๋คือห่างเด้อ โอ้
กุ้งกระโดกกระเดง
ตัวใหญ่เนาะ
บ่าวนัด
โอ้นี่ก็ใหญ่คือกันพี่น้อง
โอ้ ตัวใหญ่ก้อยได้ตัวใหญ่เลยอ่ะ ได้ตัวที่ ลอยน้ำจากเรามาแน่ๆเลยว่ะ
<laughs> อืม ได้บ่
ตัวนึง มันไหลลงมาได้ถึงมันก็มาเขา
ตัวหนึ่งก็ตัวใหญ่อยู่เนาะ
กุ้งโง่กุ้งดำจ้ะ
กุ้งหยังก็กุ้งโง่ม
กุ้งโง่
ดูสวิง มันได้โดดสาร ทั้งสอนทั้งสอม
อ้วนสวิงมันมีสองอันไม่ใช่หรอ
อันนึงมันขาด
สวิงใหม่บ่หมานบ่สวิงใหม่นี่
เออว่ะ
<laughs> เอามาลองงานแรกเลยสวิงนี่
บ่ทันซะบ่นี่ สงสัยบ่ทันเนาะ
ไม่ถึงเลยนะรอบนี้
หนึ่งสอง
เอ้า โอ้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 อิหยังอะ
โอ้โอ้ โอ้กระโดดอย่างละเขียด เขียดบอก
ปู
โอ้
บูของเขาสิได้เครื่องหมอเด้อซอกกอย บ่จักกุ้งจักอันแมงดา
ไม่ได้
นี่นะคือตัวใหญ่นะ อันนี้คือตัวใหญ่หรือเปล่าไม่ล่ะ
แมงดาผูได้นี่ แมงดาผู้อย่างดีแต่ได้นี่หอมเขาว่า
มูดูกุ้งตัวใหญ่มันกระโดดลงอีก ตัวผู้ใช่ไหมหอมเนี่ยแมงดา
อืม ตัวผู้แล้วเพิ่นสิหอม
กระสอบตรงนี้นะ
ยกไม่ได้มันเป็นขาไม่เข้า
หรือบ่ซอกกอย
ไปล่ะ
โอ้พี่น้อง มีตัวใหญ่นะครับ
คือส่งมันแท้เนาะ
ส่งเพิ่นคือหมานแท้เนาะ เบิ่งติละพี่น้อง <laughs> ที่เครื่องหมอนะครับ
อู้ยคือบอล คือตะแหงอยู่
ใช่ละ
บ่ทัน
คุ้มค่ายกบ่นี้
มันมีหยังพอโต
มีแต่หิน
โอ้ยแป๊บเดียวก็ขึ้นมาเยอะแล้วเนี่ย โอ้ยก่อย
เอาละครับพี่น้องมาเนี่ยในเวลาอวยเมื่อนครับนี่ครับผลงานเฮา อุ้ยของเพิ่นนี่หมานอยู่พี่น้อง ได้แมงดาพร้อมได้เทิงกระปูได้เทิงกุ้งครับ อันนี้ของสาวกอยพี่น้องได้ก้อยหน่อยนึงอยู่ครับ <laughs> โอ้ยสาวกอยคือจังบ่ได้มานำกันนี่เนาะ ทางนี้มานฮอดแมงดาพี่น้อง ครับก็จะจบคลิปไปเพียงเท่านี้แล้วพี่น้องคลิปของวันที่15 กุมภาพันธ์ปี65พี่น้องสำหรับคลิปหน้าบ่าวนาสิพาเป็นพี่น้องไปหาหยังก็คอยลุ้นไปนำกันครับ สำหรับคลิปนี้จบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากพี่น้องไปซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่บ่พลาดคลิปใหม่ๆจากบ่าวนัดไว้นำเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปหน้าบ่าวนัดสิพาพี่น้องไปหาหยังคอยลุ้นไปนำกันครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ